มินสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรขยางนะครับ
ครับผม ครับผม
มาที่เบา ที่
โค้งสุดท้าย มือนี้เป็นมือวงกลม เป็นมือเน้นที่สุด เพราะว่าเลขสิออกแล้วเนาะ เน้นเอาแข็งๆมือนี้ เป็นจังใดพ่อเพชรหลังจากปล่อย เลขชุดนี้ออกไป ฝันจังใดเนี่ย
ว่าเป็นความฝันเนาะฝันซุมื้อเด้
ฝันทุกมือฝันดีบ่ฝันว่าได้หยัง
ฝันซุมื้อเอารถ
ฝันว่า
แต่ว่ามันบ่หนีเก่าดอกเลข
เป็นจังใด
เลขบ่หนีเก่าตามที่ออกทั่วไปตั้งแต่อันนี้เนาะ
โอ้
แต่ต่องวดแล้ว
มาตั้งแต่ตองวดเลย
นั่นครับ
คือเลขมันอยู่ในความฝันนี่เลขที่ลงไปแล้วนี่แม่นแล้วถือแล้ว
ที่ว่า ฝันยามไหนก็เห็นผู้หญิง
เออ
เห็นบ่
เออ อ๋อ
เป็นผู้หญิงเด้เป็นที่ไอ้
เออ เออผู้หญิงตาโบ
บ่เป็นตาโบ
โอตาดูน
ตา
เออ
ใหญ่
เออตาใหญ่ดูนออกมา
แม่น
อืม
ตาใหญ่เห็นบ่ที่ว่าเขาตีกัน
เออ เออมันบวมมันยังขนาด
เพิ่นก็มากอดมาหยังเฮาเนาะ
โอ้ เออเออ
นั่นล่ะ
อัน
เรียกว่า45
เออที่ว่าเลี้ยวขึ้นมามันปัดว่าแม่นมันเป็นแม่ยา
45 ก็มัน 450บ่ดอก
อื ม เออเออ
45ก็คือ450หรือ50 40
โอ
แม่น้บ่
เออเออแมนแมนแมน
นั่นล่ะ เขาเรียกว่าบัดนี้ต่อมากมาฝัน
เออ
ไปคนหลายหลายอยู่ในงานมันบ่
เออ
ไป บั้งไฟขึ้นนั่นไหม
เออเออ
ได้ยินเสียงบั้งไฟ ขึ้น
เออ
มันไอ้บั้งไฟ
เออมันเป็น
วันบั้งไฟปรากฏว่ามันเป็นเงินไหลลงมาเนาะ
โอ้ เออเออเล่าอุลุดลงมา
กองลงมาก็เก็บออกเก็บเอาแล้ว
เออ
เอาถุงปุ๋ยน่ะ
เออ
ใส่ยัดตามที่
เออ
คลิปที่สองเนาะ
เออเออ
นั่นล่ะ
เอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาเงินน่ะ
แมน
อื
เอาเงิน
มอืม
เต็มถุงปุ๋ย
เออ
แล้วก็ ห้วยมันเฮ็ดจังไดสิได้ก็ไปเคี่ยวแต่แบ่ง500เห็นไหม
เอออืม
ให้เคี่ยวแล้วก็กำมา
เออ
นับเอาแต่แบ่ง500เห็นไหม
เออ
แต่ว่าบ่ฮู้เท่าใด
เงินกวางไงไรไปเที่ยวแต่แบ่ง500
ครับ ครับนั่นแหละ
อืม
เอาแต่ว่าก็แปลกดิ
เออ
งวดนี้ฝันแต่แปลกๆเนาะ
โอ้
นี่ฝันแปลกๆตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่แม่
แม่นแม่นแม่น เออ
ตา
เออตั้งแต่แม่ยาเพิ่นมาเฮ็ดตาดุนๆมาใส่อั่น
แมน
เออ
เป็นผู้หญิงเนาะ
เออ
มากับบั้งไฟขึ้น ว่านบั้งไฟดันเป็นเงินกล่องอากหยากหยากลงมา
โอ้ ไหลหลุดหลุดหลุดลงมาติ
มันแปลกอยู่เด้ แล้ว จังเมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเจ้าไม่กินเลี้ยงอยู่นี่เด้
เอ้า
กินเลี้ยงอยู่นี่
กินเลี้ยงอยู่บ้านนี่
ครับ คนมาเต็มอยู่นี่เด้
โอ้
แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นเลขที่เฮาให้ไปเนี่ย
เออ
มันอยู่ในนี่บ่
โอ้มันสิเป็นเลขชุดนี้บ่
อยู่ในเลขในนี่บ่มัน แม่นเลขอันออกอยู่ในนี่บ่ซั่นเด้
โอ้เลขที่ว่าให้ไปนี่มันถือแล้วว่าไง คือว่า มันสิเป็นเลขตัวใหม่
หรือว่าสิเป็นเลขตัวใหม่
อื
ถ้าเป็นเลขตัวใหม่ก็เป็นอื่นไกลว่าได้นอกจากบ้านเลขที่มันบอกเพราะว่าเขาเจ้ามันกินเลี้ยงอยู่นี่มันบอก
ม เออ เออแม่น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 อืม
นั่นล่ะ
เขาคนเขามานี่หลาย
แมน
อืม
อันเลขที่225เนี่ยอยู่นี่
โอ้
แมน
225
แมน
เอา
มันอาจจะเป็น
เอออาจจะเป็นบ้านเลขที่บ่ว่าคนเขามาหลายโพดนะ
แม่นบ่ คน
อืม
นั่นล่ะผมว่าก็ลอง
อืม เออ
เนาะให้ฝากไปอีกจักตัวหนึ่งสอง
เออ เออ
บ้านเลขที่ไปเพราะว่าเขาเจ้ามานั่งกินเลี้ยงกันอยู่นี่เต็มเลย
225 ได้เห็นบ่
ก็25ซื้อก็ได้
25ซื่อๆก็ได้
ครับ
เอาสองตัวติ
แม่นสองตัวนะพอแล้วมันก็เป็น2552อยู่ใน
เออเอา เออ มันก็เป็นตัวเดียวหั่นล่ะว่าติ
ครับ
เกิดมันออกหาบเนี่ย225นี่เป็น
จะ <laughs> เอาก็ ให้เพิ่นไปตัดเอาบอกให้ยังไง
เออเดี๋ยวไปหลายไปติ เออ
บ้านเลขที่เท่านั้นแหละพี่น้องตัดเอาตัดเอา
เออ
นั่นล่ะ
ตัดเอา 225ละอืมอืมอืมเอา
บ้านเลขที่ 225 น่ะ
แล้วคนกินเลี้ยงแซ่เลย
โอ้คนมาเต็มเลยเด้
โอ
อื้ ม
มา จักไฟเป็นไฟเต็มหมดเลยมากินเลี้ยงสนั่นหวั่นไหวร้องเพลง
เออ
เฮฮาปาร์ตี้ละไป
เออ
ว่าเอามันต้องเลขต้องถือกันละหรือว่าเพิ่นมาให้เลข
อืม
อ่า
ไม่ซั่นเด้
โอ้
จังสิมากินเลี้ยงอยู่บ้านหลังนี้แม่นบ่
เออ
เรื่องฉลองเจ้
เออ อืม
ก็ฝากถึง FC ทุกท่านเนาะ
ครับ
อ่า
ที่เพิ่นติดตามอยู่
อืม อืม
เป็นโค้งสุดท้ายละ ครับ
คือมีตัวไปเพิ่มเติมคือบ้านเลขที่
อ่า
เพราะว่าเพิ่นเข้ามาหลายคนโพดมากินเลี้ยงอยู่ในนี่แต่ว่าจักจัดงานเลี้ยงอีหยังบ่
ครับ จัก
แต่ว่าเห็นมีคนมา
ปาร์ตี้
เออเป็นปาร์ตี้เลย
แม่นปาร์ตี้
อ๋อ ถ้าบ่เกี่ยวแก่กับเลขที่บ้านก็จะเกี่ยวแก่กับเลขที่ปล่อยไปนี่เขาแล้ว
อ่า
อืม
คิดว่านะ
เออครับ คิดว่า
มันฝันแปลก
อืม
บ่คือทุกๆงวด
เออ
มีที่ไหนบั้งไฟควันบั้งไฟเป็นเงินกองลงกองลงมา
เออ เออ บ่เคยฝันเห็นจังซั่นทีเทีย อืม
เอานั่นล่ะฝากถึง FC เพิ่น
เออ
ตามนั่นล่ะงวดนี้ ผู้ใด ได้เบิ่งคลิปก็ ถือว่าโชคดีละ
เออโชคมันแหละมันบ่ คือที่แรกก็แห่งว่าฝันว่าบ่ง
มีโชคมีมัน
เงินบ่งไฟขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ที่ไหลลุดๆออกมานี่เป็นควันของบั้งไฟ
ครับ
แต่ว่าเป็นเงิน ลงมากองเก้งเพ่งอยู่ ก็เลยมี950
ครับ
เออแล้วก็ฝันว่าแม่ย่านี่มาหา
ครับ
เออ ตาดุนๆมาหานี่ก็เลยมี45 54
4550
เออแล้วก็450นี่
แต่มีเลขมักในใจอยู่เด้
เอ้า
เนาะ
มีเลขมักในใจเลย
เอ้าเลขมากตัวนี้
ศูนย์
ศูนย์ยัง
จักศูนย์ซื่อๆนี่นะ
ศูนย์ซื้อนี่
แม่น
ก็นี่เด้500นี่
แม่นบ่
เออ
เออหันจะให้เลขวิ่งก็คือศูนย์
ศูนย์ตัวเดียว
เพราะศูนย์มีศูนย์กับสี่ที่มักนะมักสองตัวนี่
เออ เออเอามาก็สิว่า0440ถือกันว่ากัน
จักละก็มักก็ยังว่ามักสี่เพราะว่าฝันงวดแรกมันก็เกี่ยวกับผู้หญิงที่เพิ่น
โอ้ เออเออ
เพิ่นอากาศดุลใหญ่ๆเนาะ
เออเออเออ
นั่นบ่
เอ้าก็นี่เด้สัน450นี่เด้
เออนั่นล่ะอยู่ในหันล่ะ
เออมันอยู่ในนี่หมดแล้วเนาะ
ในหันล่ะ
เอา FC ครับผมสำหรับแนวทางตัวนี้
เอามาฝากถึง FC ทุกท่านครับ
ครับผม
ร่ำรวยสุขุสุขคนครับ
เอาครับ FC ผมมีเพิ่มเติมคือ225
ผีบอกหนคนบอกคืนเด้อ
อ่ะจังไดครับว่าซั่น
เอาเพิ่นว่าเนาะ
เออ
ผีบอกหนคนบอกคืนนะสองหามันอาจจะเป็น26ก็ได้เด้
โอ้คนเป็นคนมาบอกกันปะเอาคนเขามาหลายๆคนเขามาหลาย
กับผีตัวบอกเลย คนมาเออคนมาหลายๆนะ
ๆเออเอามันโศกๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
แนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรนะครับวงกลมให้ 25 45 05 950 นะครับ FC ครับผม 3 ตัวนะครับ 2 ตัวก็มี45ครับ 25 กันไว้ครับ FC ครับผม
อ่ะโชคหมานสุขุสุขคนครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
โอ้ยอย่างนี้เดียวลูกขาดมาบ่มีคน
ผมเป็นคนฟอห้าง
ฟังดูครับผม
สอบไปแล้ว